สบายดีสบายดีสบายดีทุกคนเนาะพบกับเฮาจยานสีชาแนลเดินได้การด้วยเท้าสีแหล่คันตะจักเนาะหลายคนอาชีพตันหูซืือเนาะสือเ้าสีแหล่เนาะมอน,นี้เฮาอยู่พระรามเก่าเนะาะยายาเข้ามาตามซอยยังวะ4ีเจเนาะตามน้องสาวบอก น้องสาวบอกมาเหรียญนำน้องเป็นใหญ่ของใหม่เป็นใหญ่ของใหงม่ก็เลยว่าออกมาเหรียญนำมัวว่าเพิ่นเส้นยังกินเนาะเห็นยังสูกินแต่ห้องเก่าเพิ่นก็อยู่ฟังพูดสี่สิบเก้าแต่ว่าห้องเขาสีา่สิบเจ็ดนี่กับพวกไก่คนละาฟังกันแป๊บหนึ่งเดินไปแป๊บเดียวฟังนันแม่นบอกคือซีมแมนของทางเขามันเห็นไก่กันอยู่ เออแบบนี้ก็มีเนาะห้องกับ่าเคยเห็นเนาะเอาก็คิดคิดว่ามันจิเป็นแบบตเตเป็นตัวเมืองเนาะยู่ยูแบบนี้ก็ดีเืากันเนาะทุกคนเนาะเป็นมูบานแบบ บมงเงียบเนาะมีเพื่อนบานไลยนกกรุงพระจุกงานเลียโอ้สีขาวงามเลียวันนี้เออย่ไสาละทางขาวา เอาเบิงโลเคชันนอนเนาะตามเขาส่งมาจริงเขากขมุฮูเนาะตอนชิวแถ่ใด้เออมีของนี่เนาะทุกคนเนาะของยังเน,นี่ยเอแสดงว่ารถจกักรนี่ไปได้เนี่ยรถถีบเขายัางไป เรื่องสำนีเขายังใส่ใจเนาะเขาเทปูนเทพผืนตรงไปข้างหน้าอีกร้อยเมตรอืมวันนี้เ้าออกออกมาคนเดียวเนะเพราะว่าตลาดพันแหวหองหมูพันอยู่ยู่งฟังนะ่ะจหนัาพันสิมานำหลังที่จริงกับพกไกกันเนาะ มันใหญ่ออกต้งแต่พุนประมาณอยู่ช่องลักลักปลายคือซิมเมนหอ,อตัวนี้หรือมัอมมง้งคือซิเมนหา่นล่างนี่ไปทุกคนออกไปกันเอ,อาคล้ายหน่ะมันี บนแต่ห้องเฮียนบ่อ๋อหน้าชิมแมนห้องเฮียนเนาะห้องเฮียนอนุบาลเนาะเสียงเล็กหอหวานเลยทุกคน <c oughs> หน้าชิมแมนฮ้อนนอี่แหละไป มันอยู่สันสองนะสันสองสันสองโอ้ใหญ่เด้อหองเลยหลายหองนี่สมมติอะไรก็เป็นเอาสิบหองสี่สันกว่าประจ้ะ สามสองสองศูนย์สามเนาะอ๋อ <_ C> e <ars> เสีองไปเลยกระแจโอตายนะจะคล้องไาอยู่เนเาะออกไปเืือข้องกินจะนายเพื่อสิกลับมา <_ C> e <ars> เสีองกระแจไปแท่นคนละ Oh. Thật sống tổ phụ Thế bà nhảy tử đó hả? oh. Như khuyên khoa hay kinh nhé <laughs> Mình kinh, nằm mi ชิมันห้องน้ำดินี่ที่วัดใส่ได้อยู่เนาะห้องเงี้ไปฟื้นลมก่อนไปเดี๋ยวเ,ยเดี๋ยวถ่ายจากคล้องฟืนมาแาเพิ่นซื้อยังมาเห็ดกินเนาะมาเบิดแล้วเนาะนซื้อมะพร้าวมากับข้าวเหนียวเห็ดซางสุดกินแล้ว ว่าพ <c oughs> ีเขาถามเนี่ยแกงเห็ดเอาแกงเห็ดคือสี่สบเนาะแกงเห็ดสิก,กินโดนมั้เนี่ยม็ดมัม้งเอาเอาสัางผ่าเนี่ย

สองพันสองรวมไปสองพันสี่รเรือนเลยถือกันดีดูบอเขาอยู่หันสำเนียมีได้3สามปลายแต่พอนะงแกงใหม่โมเสียได้แกงใหม่เสียได้เห็นเสียเีตอนนั้นดีแบ่งใหญ่เกินอืมอยากินฮะ จะเอาฮะอาา่าๆกินข้าวเป๊ปซี่ออกมาเหรอ เไ้ขาแล้วสองก่อนจะกินน้ำเย็นเอาไว้น้ำเจาเรีย่แล้วเขาเอาเก็นขอนเลยนะไข่น่ะ อ๋อครับก้อนเนาะทุกคนเนาะเเนี่ยกินเขาวกินหนาบยิ่มเลยครับกับ,บ้านเนาะอ,อากาศดีเนาะพารถออาถือให้น้องไส้มามาส่งเนาะอยู่ข้างนอก

อาสิจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนนะมื่อนี้ออกมาเล่นนําหอสาวอย่าลืมกดไล์กดแชร์กดติดตามด้เด้อายบาย